Voila!
นาน
Oh,
วันนี้ได้อะไร วันนี้ได้พิซซ่าจ้า
there's football on the TV.
<laughs> กินพิซซ่าไปด้วยดูฟุตบอลไปด้วย How many thing? How many box?
Oh, two boxes.
ลุงลุงออเดอร์สองกล่องเชียว
One's American hot, one's slightly similar, I think. Similar, so.
Can you open one more box, please? อีกอย่างหนึ่งเป็นยังไงเนาะหล่นเนาะหล่นนะหล่นนะ
Voila.
อุ้ยทุกคนน่าทานมากอุ้ย looking good honey
Yeah.
วันนี้งดอาหารไทยค่ะ ทานพิซซ่าค่ะ Just leave there. Yeah, put there.
Okay.
Open. Don't need to close. Okay.
All right.
อ่ะจัดไปจัดไป
I don't want to block my TV. Football. Football on.
<laughs> โอเคเดวิดนี่นะคะ
Okay.
นู่นนั่งดูฟุตบอลไปด้วย ทานพิซซ่าไปด้วยอะไรจะสำราญขนาดนี้คะคุณ
Sir.
ลงมือเลยค่ะ
Not very good.
คนละอย่างกันนะคะ อันนี้กับอันนี้คนละแบบค่ะแต่ที่ทานเหมือนกันค่ะ
Mm.
วันนี้ลุงบอกไม่ต้องทำอาหารค่ะ ทานพิซซ่า เปลี่ยนบรรยากาศ
Just literally come out of the oven. I was queuing saying they were late. They were late.
โอ้ใจเย็นๆไม่แย่งค่ะ มีเยอะ เป็นไงคะ
Mm.
Better more than my food. อร่อยอร่อยกว่าของแม่บ้านใช่ไหม <laughs> ใส่หัว บัตมีพลายโอเคไปเอาโอเค
Your food better.
ถามลุงว่าอร่อยกว่าของแม่บ้านทำใช่ไหมลุงบอกหืมของแม่บ้านอร่อยกว่า พูดอาใจกันแบบนี้ <laughs> ขี้เกียจทำกับข้าวเองละสิ <laughs> โอ้ยแซ่บ How about this one? This one, what you prefer? You need to try this one first. ต้องจะถามลุงว่าลุงชอบแบบไหน ระหว่างสองอย่างนี้ชีสชีสมีชีสด้วย
Do both.
นี่แดดออก ฝนเพิ่งจะหยุดตก แดดเพิ่งจะออก ฝนตกทั้งวันวันนี้ ยังไง แซ่บละสิลุง
Good.
What you prefer two things? ชอบแบบไหน คะ
They're very similar. Very similar, but yeah, both good.
อ๋อ อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย
อร่อย อร่อย
<laughs> บอกไม่ถูกว่าชอบอันไหนมากกว่า
But no rice.
ไม่มีข้าว <laughs> ดูตรงหน้า
Can't do it that way. My rice, my cow, my cow.
เออ ไม่ข้าว You want ข้าวไหม เอาข้าวไหม ข้าวไข่เจียว
Not a meal if it's no cow. My cow.
<laughs> เอาข้าวไข่เจียวไหม
Good for me.
โอ้ ไม่ Today no.
Day off.
Yeah, day off. วันนี้ไม่มีข้าว
Me cooking today.
เย้ฮะ
Me cooking today.
This is your cooking?
Yes.
โอ้ลุงบอกว่าลุง
Especially put them in boxes.
โกหก
Yeah, the box. Same colour. Same colour. Look. That's blue.
จ้า
See?
โอ้ไม่เถียง I cannot say anything. <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย